สำหรับเมนูวันนี้เรามาทำแกงส้มปลานิลพริกสดครับก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยเรามาเริ่มดูองค์ประกอบของแกงส้มปลานิลพริกสดกันเลยครับ เนื้อปลานิล1ตัวนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับก็ชิ้นๆกำลังดีเลยสวยๆจะได้ทำแกงอร่อยๆในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เรามาโขลกเป็นน้ำพริกครับก็มีพริกแดงชี้ฟ้าซึ่งตรงนี้ก็ใช้ประมาณสัก 6-7 เม็ดนะครับแล้วแต่ความชอบว่าชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหน ตัวหอมแดงก็ประมาณสัก 5-6 หัวนะครับแล้วก็กระเทียม 3-4 หัวแล้วแต่นะครับก็ประมาณพอๆไล่เลี่ยกันแล้วกัน กระชายอีกประมาณสัก 6-7 หัวก็เช่นกันครับเราชอบกลิ่นของกระชายมากน้อยแค่ไหนใส่ให้พอเหมาะแล้วกันเกลือประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับแล้วก็กะปิอีกประมาณสักครึ่งช้อนชาเช่นกันก็ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะไปตำครกเพื่อที่จะทำเป็นน้ำพริกกัน ในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่จะมาปรุงรสครับแน่นอนรสเปรี้ยวก็ต้องมาจากตัวน้ำมะขามเปียกผมใช้ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำปลาประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะกว่าแล้วก็ตัวพริกสดครับเป็นพริกขี้หนูสวนก็อีกประมาณสัก 6-7 เม็ด5 7-8 เม็ดแล้วแต่ความชอบเช่นกันครับและสุดท้ายที่เราต้องใส่ไปก็คือ ใบกะเพราครับก็ใช้ประมาณสัก1กำมือแล้วกันเด็ดเฉพาะใบนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ในแกงในช่วงสุดท้ายของการทำเพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาเริ่มตำน้ำพริกกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่หอมแดงแล้วก็กระเทียมกันเลยครับ จากนั้นตามด้วยตัวกระชายที่ซอยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พริกแดงชี้ฟ้าที่ซอยแล้วเช่นกัน ปิดท้ายด้วยเกลือแล้วก็กะปิครับ โขลกพริกเรียบร้อยแล้วตั้งหม้อเตรียมต้มน้ำกันได้เลยครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมใช้น้ำประมาณสัก1ลิตรครึ่งนะครับหรือ1ลิตรครึ่งกว่าๆก็แล้วแต่ว่าพอดีเดี๋ยวใส่ตัวปลาเข้าไปแล้วหวังว่าน้ำจะท่วมตัวปลาพอดีพอดีนะครับก็รอให้น้ำอุ่นสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ตัวน้ำพริกกันครับ แล้วพริกที่เหลือในครกก็จัดการเอาน้ำล้างแล้วก็ตามไปได้เลย หลังจากที่น้ำในหม้อเริ่มเดือดนะครับก็จัดการใส่ปลาไปได้เลย จากนี้ก็ปล่อยปลาต้มไปเรื่อยๆครับปล่อยให้ปลาต้มจนสุกอย่าไปคนนะครับในระหว่างนี้เดี๋ยวน้ำซุปจะคาว เราต้มเนื้อปลานะครับก็สักพักหนึ่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้เนื้อปลาคิดว่าสุกได้พอประมาณครับน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มปรุงรสกันได้เลยเริ่มกันที่น้ำตาลปี๊บครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลา หลังจากปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างถ้าหากว่าถูกใจหรือยังถ้าหากว่ายังนะครับอย่างเช่นว่ายังไม่เปรี้ยวพอก็เติมน้ำมะขามเปียกเข้าไปอีกสักเล็กน้อยจนกว่าที่จะได้รสชาติที่เราพอใจครับ หลังจากนั้นตามด้วยพริกสดแล้วก็ใบกะเพราครับ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วตักใส่ชามได้เลยครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้แกงส้มปลานิลพริกสดครับก็ลองทำกันดูนะครับน้ำแกงอร่อยๆเลยทีเดียวมีทั้งความเปรี้ยวของมะขามเปียกความเผ็ดของพริกแล้วก็ความหวานของตัวน้ำตาลปี๊บด้วย ลองทำกันดูครับเมนูนี้ทำไม่ยากเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยได้เมนูอร่อยๆไปลองทำกันแล้วก็ทานกับข้าวอร่อยๆด้วย และต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Share กด Like กด Subscribe กันด้วยขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ